ในบริเวณของ น้ำตกตะคร้อนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ ลำธารน้ำตกนะครับ เนี่ยทางไปลำธารน้ำตกนะครับอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับตอนนี้เราจะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะ ซ่าๆเลยนะครับ อีกนิดนึงนะฮะอีกร้อยเมตรนะครับเราก็จะถึงแล้วนะครับตอนนี้ นี่ ป้ายบอกเลยนะว่า น้ำตกเขาตะคร้อนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ ธารน้ำตกเข้าไปทุกทุกทีทุกทีเลยนะครับนู่นนะข้างหน้านะ เริ่มมีน้ำตกแล้วนะครับ เริ่มเห็นแล้วนะครับ ด้านหน้า ด้านในอุทยาน น้ำตกนี่ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ให้นักท่องเที่ยว ได้ใช้บริการ นี่ฮะ เนื่องจากว่า หลายวันมานี้ฝนตกนะครับฝนตกเยอะนะ ก็เลยทำให้มีน้ำป่าไหล นะครับ นะไหลทุกพื้นที่เลยตอนนี้ นะครับมาทุกช่องทางนะ น้ำ เสียงดังมากเลยนะฮะ เนี่ยไหลออกมาจากข้างบนนู่นนะเนี่ย เยอะมากนะเนี่ย โอ้ตรงนี้มีเถาวัลย์ เถาวัลย์เปอยู่ด้วยนะครับนี่เถาวัลย์เป ดูบรรยากาศด้วยนะครับบรรยากาศ ก็มีนักท่องเที่ยวมาประปรายนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นที่ผมมาถึงนี่ก็ประมาณสามโมงกว่าแล้วนะครับก็เลยแบบ นักท่องเที่ยวอาจจะเริ่มน้อยลงนะ นะนี่
แล้วค่ะ
มีเถาวัลย์เปรนะ ตอนนี้เราก็เข้าใกล้น้ำตกเข้าไปทุกขณะแล้วนะครับ บรรยากาศทางเส้นทางเดินนะครับ ตอนนี้เรามา ถึงลำธารนะครับ น้ำไหลแรงมากนะ น้ำไหลเชี่ยวมาก น้ำไหลเชี่ยว
ขอวางนี่ก่อนได้ปะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ น้ำตกบริเวณธารน้ำตกนะครับ น้ำไหลเชี่ยวมากเลย เพราะว่า มันเป็นช่วงที่ ฤดูฝนแบบฝนตกชุกนะครับ ธารน้ำตกก็จะอยู่นู่นนะครับธารน้ำตก ไหลแรงมากครับ ชมกันชัดๆนะครับ